ท่านผู้ชมครับ พบกับผมรายการ Big Ad พาไปชมนะครับ วันนี้ผมมาที่วัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ได้มากราบสักการะ หลวงพ่อขาวศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในพระอุโบสถหลังใหญ่แห่งนี้นะครับ ซึ่งหลวงพ่อขาวเนี่ยนะครับ ท่านสร้างจาก ปูนขาวทั้งองค์นะครับ มองไปเนี่ยคล้ายๆหรือว่าคล้ายๆหยกเลยนะครับ เห็นแล้ว พุทธบารมีของท่านนี่ว่า อิ่มเอมจิตใจในการได้มากราบไหว้สักการะบูชาขอพร นะครับ ให้เราได้เกิดสิริมงคล มีสตินะครับทายก็จะสำเร็จนะครับนับว่าเป็นสิ่งดีๆของผู้ศาสนิกชนนะครับ ทั่วไปที่ได้มากราบสักการะมาทำบุญกันเป็นประจำสม่ำเสมอ วันหยุดดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้วัน พระปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2558 นี่นะครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง รูป วรรณคดี รูปของพุทธประวัติต่างๆนะครับ สีสันสวยงาม สีทอง สีเขียวนะครับ เป็น ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆภาพนะครับ ที่เดี๋ยวผมจะถ่าย ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน แล้วก็ ประตูก็มีการแกะสลักไม้ได้ เป็นรูป เทวดานะครับ งดงามทีเดียวนะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับ วันนี้ผมมา มีเรื่องดีๆนะครับ ที่จะ เล่าสู่ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ หลายท่านเอ๊ะวัดพระขาวมายังไงนะครับ ถ้าท่านขับรถมาเองนะครับ เข้ามาในเมือง อยุธยานะครับ ผ่านราชภัฏนะครับ ราชภัฏนะครับ ราชภัฏอยุธยา นะครับ ท่านก็จะเห็นมีทางบอกนะครับ เลี้ยวมาง่ายๆนะครับ ทางที่เขาขาย สายไหมนะครับ สายไหมอร่อยๆของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ นะครับ ผ่านมาทางโรงพยาบาลมาเรื่อยๆนะครับ แล้วจะมีเส้นทางข้ามสะพานมานะครับ ข้ามสะพานยาวๆมานะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะพบกับป้ายนะครับ ป้ายบอกไปทางสุพรรณบุรีนะครับ ท่านตรงมาเรื่อยๆไม่ไกลเลย ก็จะพบกับ วัดพระขาวนะครับ มีป้ายใหญ่ๆบอกนะครับ วัดพระขาว ตำบล บางบาน นะครับ จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นเรื่องดีๆครับวันหยุดครับเราพุทธศาสนิกชนนะครับมาเที่ยวมาชม มากราบไหว้พระขอพรผมเองเนี่ยพาครอบครัวมานะครับไปไหนไปด้วยกันนะครับก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรายการ Big Ad วันนี้ฝากไว้ด้วยครับ